สวัสดีครับ ผมแอ๊นฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Ranger คันนี้เป็นรุ่น WILDTRAK สองจุดศูนย์ ใหม่ คันนี้จะเป็นรุ่นขับ สอง เกียร์ออโต้ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนเดิมครับ กับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร เรามาชมพร้อมกันเลยครับ โดยเริ่มต้นจากด้านหน้ารถ ผมได้เปลี่ยนชุดกันชนหน้าให้ใหม่ เป็นชุดกันชนหน้าของ F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor เพื่อเพิ่มความแกร่งและความสปอร์ตให้กับตัวรถ และยังเสริมให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นครับ โดยในชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นี้จะมีมาด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้น คือกระจังหน้า กันชนหน้า และก็คิ้วล้อครับ โดยในส่วนของกระจังหน้าจะมีไฟ แอล อี ดี มาด้วยอีก สาม ดวง และในส่วนของไฟหน้าผมได้ติดตัวครอบไฟหน้า เพื่อเสริมไฟหน้ารถดูมีมิติมากขึ้น และก็ยังสอดรับกับในส่วนของกระจังหน้าทำให้ดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถผมได้ติดคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว พร้อมเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่เป็นล้อแม็กออฟโรดขนาดขอบ สิบหก นิ้วของ Oasis พร้อมยางแฮนด์คุก และได้ติดตั้งเบ้ารองมือเปิดประตูเพื่อความสวยงามและก็ช่วยป้องกันรอยด้วยครับ ในส่วนอื่นๆ เช่นราวหลังคาและ sport bar ของ WILDTRAK จะมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว ในส่วนของด้านท้ายผมได้ติดตัวครอบไฟท้าย เพื่อเสริมไฟท้ายรถดูมีมิติมากขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งตัวคาดท้ายกระบะ และติดตั้งเบ้ารองมือเปิดฝากระบะท้าย เสริมเข้าไปให้เพื่อช่วยป้องกันรอย และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวครอบฝาถังน้ำมัน ตัวนี้นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังช่วยป้องกันรอย ตัวนี้เราใช้งานบ่อยนะครับ หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ WILDTRAK ไว้ใช้งานอยู่หรือฟอร์ดได้ก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนก็สามารถแจ้งกันได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกๆท่านจะชอบกันนะครับ ยังไงผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ